อะไรเปิดประตูอะไร อะไร อะไรวะ ญาติมา พูด พูดยังไงจะมาเปิดประตูได้ไงเพราะระบบ เขามีระบบ สแกนนิ้วมือ
ฮะ
เขาไม่ระบบสแกนนิ้วมือจะเข้ามาได้ไงเข้าไปเขา
สิบสี่บาท
พูดแบบตลก ฮะ โอ้ จะเข้าไปได้ยังไงครับ ระบบประตูเขาเขามีระบบนี่สแกนนิ้วมือนี่จะเข้าไปได้ไงนี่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  พูดไปเนี่ยเข้าไปเปิดได้ไงเนี่ย เนาะ มามามาหาผมหมื่นหนึ่งผมก็จะเปิดประตูเข้าไปมา มาหาสาวดาก็ได้หมื่นหนึ่งไปเปิดประตูเลย มาหามานาก็ได้หมื่นหนึ่งจะเปิดประตูเข้าไปเลย พูดไปได้ว่าจะเข้าดันหมื่นหนึ่งแล้วจะเปิดประตู เออ เข้าไปได้นี่ เออ มันจะเข้าไปได้ยังไง พูดเหมือนตลกนะ แค่เขาให้อยู่แถวนี้ก็แปลว่าบุญแล้ว เป็นสถานที่ราชการด้วย เข้าไป
หางไม่กระดิกเลยวันนี้
ไม่ มันจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย